นี่เดี๋ยวรู้กันนะฮะ แต่ช่วงนี้มีสงครามข้างสังเวียนนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไปครับสงครามข้างสังเวียนครับเชิญครับ
ครับเป็นเรื่องราวของพิจิตรไปชมกันก่อน
ขอบคุณครับคุณกิ๊กคุณดู
ครับ
มาถึงนี่นะครับจังหวัด
พิจิตรครับพิจิตร
พิจิตรครับ คำขวัญของจังหวัดพิจิตรไม่มี
เล่นไปแล้วคำขวัญเราเคยพูดถึงไปแล้วจังหวัดพิจิตรเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องอย่าอย่าซ้ำเวลาเล่นเราอย่าซ้ำเพราะเราเราเป็นนักแสดงมืออาชีพ
ครับ อ๋อ
ต้องให้คนอื่นเขาพูดกันว่าเราเป็นมืออาชีพเราพูดเองดูมันไม่ดีหรอก
อ้าวไม่มีคำขวัญแล้วเอาแอนนามาทำไมอ่ะ
เออ
นั่นน่ะสิ
แอนนามีความรู้เรื่องพิจิตรไหมเนี่ย
มันจะว่ามันยังมีตะเข้ตัวเดิมอยู่นี่
ไม่มีคำขวัญเราก็ต้องหาอย่างอื่นมาเล่นแทงเวลารับเงินจะได้ไหมกระหลัก
อ๋อ เวลารับเงินจะได้ไม่กระดาษ
กระดักหวยเขิงสะเทิงไอ
อ๋อ
เห็นเขาบอกว่ารายการนี้ถ้าใครพูดไทยไม่ชัดเนี่ยจะไม่ได้ค่าตัว
ใช่
ใครเป็นคนพูดอ่ะ
เอ๊ะตลกปากไวนะเนี่ย
เออโอ้ยไม่ธรรมดา
ไหนไหนแล้วเรื่องแค่มันเป็นไง
ข่าวนี้ดังมากอ่ะทุกคนคงไล่ยิงมีครอบครัวหนึ่งเขาซื้อจระเข้เงี้ยมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวแค่นี้
ตัวแค่นี้
แค่ตัวเอาลูกมันนะสิตัวเล็กๆกันสิ
ลูกมาไง
เออ
มีความผูกพันกับลูกชายเขาด้วย
ครับ
เออ
คุกคีมาด้วยกันเลี้ยงมาสามสี่ปีไปรู้อีกทีก็ยังตัวแค่นี้
เอ้า
อ้าวไม่ไม่โตอ่ะ
มันไม่ใช่ไอ้เข้มันเป็นเย็นจวด
ฮะ มันเป็นอะไรนะ
อะไรนะ
เย็นจวด
ตัวอะไรวะ
เกี่ยวอะไรเจ๊จด
ตัวมันเลี้ยนเลี้ยนกว่าตัวแกหน่อยนึง
เจ๊จดยังไม่เคลียร์ตัวแกมาอีกแล้ว เอาเรื่องจริงดิเอาเรื่องจริง
อันนี้เป็นครอบครัวที่เห็นข่าวกันทุกวัน
เออ
ครับ
เอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเลี้ยงเลี้ยง
อันนี้ข่าวจริงๆเลย
อันนี้ข่าวเจียน
เออ
เลี้ยงมาเลี้ยงไปกว่าโตนองในมุ้ง
โตใหญ่เลย
ไม่เคยลงน้ำแม้แต่หยกเดียว
อยู่บนบ้านบนบก
อืม อยู่บน
อยู่
ตลอด
บ้าน
ว่างๆจริงว่างๆใครเรื่องใครอยู่แต่บางบ้าน
เขาอาจจะอาบน้ำสาดน้ำอะไรให้มันผิวมัน
ครับ
ใช่ตรงตัวใหญ่ประมาณเนี้ย
ชื้น
แล้วก็เจ้าของเขาเอาไอ้เข้ลงในคลองให้มันว่ายน้ำไอ้เข้จมน้ำว่ายน้ำไม่เป็น
จมน้ำเกือบตายก็เขาไม่เคยให้มันว่ายเลยไง
เลี้ยงผิดธรรมชาติ
แล้วที่บึงสีไฟเนี่ยเขาเป็นเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากแล้วก็มี
รูปปั้นจระเข้ใหญ่มาก
รูปปั้นจระเข้ตัว สี่สิบกว่าเมตรอะ
ครับ
แล้วอ้าปากอยู่เงี้ยแล้วข้างในข้างในเนี่ยสามารถเดินเข้าไปได้นะ
เออ ครับ
เออแล้วก็คนไปสัมมนาไปอะไรก็ประชุมได้นะสี่สิบกว่าคนนั่งประชุมในท้องมันอ่ะ
ข้างในเข้าเดินเข้าปากจระเข้
อ๋อเดินเข้าปากแค่ก็นั่งประชุมกันมีวันมันหุบปากอะปั๊บ โอ้ยไอ้พวกประชุมตายหมดเลยสี่สิบกว่าคน
อันนี้เป็นเรื่องโจ๊ก
ใช่
เอาเรื่องจริงๆเลยถ้าไปจังหวัดพิจิตรต้องไปวัดนี้เลยวัดโพประทับช้างคือที่เกิดของพระเจ้าเสือไง
พระเจ้าเสือที่อ๋อพระท้ายนรสิงห์อ๋อ
พันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์พระเจ้าเสือและที่สำคัญมีต้นตะเคียนที่นี่อายุประมาณสองร้อยหกสิบปี
ต้นตะเคียนต้นนี้ผมมารู้ประวัติดีสมัยก่อนเนี่ยมีตากระยายไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วลูกเทวาออกมาเลยอะ
เฮ้ย
ลูกเทวดาออกมาเลยบอกว่าข้าจะให้พรเจ้าสามอย่าง
สามอย่างขอไปเลย
ขอได้เลยอะไรก็ได้ช่างข้าให้เจ้าหมดเลยสามอย่างตากระยายไปจนมากเลยอะ
อ่ะ อันหนึ่งขอ
ยายบอกยายตาขอเลยให้สามอย่างแล้วจะขอเสียมไว้ไว้ขุดดินเลยเสียมไว้หรือขอจอบก็ได้ตาบอกอือขอมังเหงก สักพักเดียวเลยมังเหงกเต็มตัวตาเลยอะ
โอ้
ตาตกใจเลยเอายังไงดีเนี่ยให้ข้าขอก่อนจะขออะไรตาขอให้มังเหงกออกจากตัวข้าก่อนเสร็จเรียบร้อยปั๊บ
ทำไมอ่ะ
ที่มือสองข้างก็ไม่มีอ่ะบางเหงหายไปหมดเลยอ่ะ
อ่ามาไง ไอ้บอกเลย
ตาแขนด้วนเงี้ยยายใครจะทำใครเนี่ย
เอา
สองครั้งยังไม่ได้อะไรเลย
เออ
แล้วครั้งที่สามโอ้เทวดาสาธุข้าขอให้มังเงกของข้ากลับมาปั๊บ
อ่า
มังเงกกลับมาเหมือนเดิม
อ่า
อ่านั่น
สามครั้งไม่ได้อะไรเลย เออ
ก็เลย
สุดท้ายแล้ว
เว้ย
อ่า
มาแล้ว
เอาช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยดิ
อ๋อให้หายใช่ไหมล่ะ
เออ เออโอเคค่อยชั่วเย้
เท่านะ
เล่นตลกใหม่ๆนะเอานี้ไปเล่น
ล็อกนี้
ฝึกไปเล่นในโรงเรียนน้องๆ
ฝึกเลย อ่าอันนี้ยังไม่หาล็อก
เออ เล่นง่าย
อ่าผมช่วย
ไม่
เออเล่นง่ายมาก
เนี่ย
สุดท้ายแล้วก็จะมาตบคนนี้
แล้วก็
ครับ
เออ
ก็
เอา
เฮ้ย
อะไร
เด็กเขาจะได้จำไปเล่นเป็นล็อกเป็นอะไรไปอย่าอย่าอย่าฝืนอย่าอย่าดื้อ
เล่งไปเถอะถึงมันไม่ขำก็เข้าเวลาเลย
เออ
เชิญยิ้มไม่เล่นไอ้มุกไอ้มุกแบบนี้มันเป็นมุกของพวกมกจกพวกอะไร
ตลกดื้อ หัดให้เด็กๆหัดให้เด็กๆเผื่อเด็กไปเล่นในโรงเรียน
ไม่เล่นคราวนี้คุณกิ๊กคุณดูเอ้ย นี่ผมมาเล่นล็อกสอง
เราก็ทอก
สองกระทอก พูดถึงที่จังหวัดพิจิตรมีประเพณีนี่น่าเที่ยว Amazing มาก
อะไรครับ
ยิงฟ้าขอฝน
เฮ้ย จังหวัดพิจิตรเขาก็ร้องดีนะ
ยิงฟ้า อ่า
เผื่อเขาเข้ารอบไป ยิงฟ้าขอฝนที่เอาไปเล่นงวดหน้า
เขาใช้บั้งไฟยิงด้วยนะ
เอาไปเล่นงวดหน้าป๋า
ฮะ
เดี๋ยวเอาไปเล่นงวดหน้าไงเพราะว่าเขาเข้ารอบแน่ๆดูท่าทางแล้วนะ
นอกจากบั้งไฟ คือเขาเอาบั้งไฟยิงขึ้นบนไฟฟ้ามายิง
พูดไม่รู้เรื่องเหรอพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
โดนต่อย
ตัวตัว
โอ้โหตัวโต
และนี่คือจังหวัดพิจิตรในสงครามข้างสังเวียน
ข้างสังเวียนสวัสดีครับ
กลับมาช่วงนี้ของกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะฮะก็จะเป็นการประกาศผลคะแนน
ครับ ครับ
ของน้องเมย์กับน้องฝ้ายนะฮะซึ่งร้องเสร็จไปแล้วเป็นคนที่สอง
ครับ ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้พิจิตรนะครับนำอยู่หนึ่งร้อยสิบคะแนน
มาดูคะแนนกันครับ
เอามาดูคะแนนของน้องเมย์ก่อนนะฮะ
คะแนนของน้องเมย์ก่อนนะครับ
คะแนนของน้องเมย์นะครับคณะกรรมการนะครับคะแนนที่น้องเมย์ได้คือ
พร้อมนะครับ โอ้โห
เก้าร้อยสี่สิบห้าคะแนนโอ้โหนี่
ไม่ให้โอกาสต่อสู้เลยอ่ะ
อ่า
อ่ะก็รวมเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แล้วนะฮะ
ครับ
มาดูคะแนนของน้องฝ้ายนะครับ
โอ้โห
คะแนนคือ
โอ
เก้าร้อย้ห้าสิบคะแนน
เก้าร้อยห้าสิบคะแนนเก้าร้อยห้าสิบคะแนน เรียกว่า
เบียดเบียด
โอ้น้องฝ้ายเบียดไปนิดเดียวนะโอเคนะ
ตอนนี้เพราะฉะนั้นนะครับผลต่างของคะแนนนะครับนครปฐมนะครับรวมเป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
อือ
ส่วนพิจิตรมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้โหพละคนสุดท้าย
ตามอยู่หนึ่งร้อยกับห้าคะแนน
หนึ่งร้อยห้าคะแนนเอาเอา
ขอบคุณน้องเมย์และน้องฝ้ายครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาประจำที่ก่อนนะครับเชิญค่ะเชิญค่ะเอาละ
ทำได้ดีแล้วทำได้ดีแล้ว
ผมห่วงกุ๊กไก่ตอนนี้
กุ๊กไก่หน้าเหมือนจะร้องไห้อะ
เฮ้ยไม่มีไม่มีกุ๊กไก่สู้สู้เต็มที่อยู่แล้ว
อะไร
เหมือน
มึน
เหมือนหน้าแดง
มึนหน้าแดง
มึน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 
เป็นคนเลือดฝาดครับ
ร้อยห้าพี่ร้อยห้าผมจะทำไงดี
คุยกับคนจังหวัดเขาก่อนไหม
คุยกับนายกเทศมนตรีของเทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับคุณจำรัดตั้งตระกูลธรรมครับสวัสดีครับคุณจำรัดครับ
สวัสดีครับพี่ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ๊ะ
นั่งอยู่ข้างๆครูวิเชียร
นั่งอยู่กับคุณวิเชียร
พ่อน้องฝ้ายร้อยห้าคะแนนครับคุณจำรัดรู้สึกยังไงครับ
ก็คิดว่ายังมีโอกาสนะครับ
ยังมีโอกาสนะยังยังใจสู้อยู่นะ
ครับผม ครับยังสู้อยู่ครับ
เดี๋ยวห้าแสนพี่ไปทำอะไรนะ
ถ้าได้รางวัลห้าแสนนะครับก็จะทำห้องซ้อมดนตรีนะครับเพื่อเยาวชน
ให้เยาวชนอ่า
นะครับคนอำเภอสามพรานแล้วก็ตำบลไร่ขิงได้ใช้
ครับ
ฝึกซ้อมนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีอยู่ไหมฮะไม่มีเลย
มีมีอยู่แต่อุปกรณ์แล้วก็ห้องอะไรไม่ไม่สมบูรณ์ครับก็จะไปปรับปรุงครับ
ไม่สมบูรณ์นะ อ่าให้เด็กๆได้ซ้อมนะครับข้างๆคุณจำหลัดเนี่ย
อืม นะ
คุณป้าของกุ๊กไก่คุณป้าคิดว่ากุ๊กไก่ไหวไหมฮะ
ไหวค่ะ
ไหวนะฮะเรียนจบอะไรมากุ๊กไก่
เรียนจบโฆษณามาครับ
คิดว่าวันนี้จะสู้ได้ไหมร้อยห้าคะแนน
ก็พยายามทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
สู้ได้สู้ได้ใช่ไหมน้องฟ้า
เมื่อกี้ระหว่างโฆษณาบอกพี่ดูว่าห้ามถามเรื่องอะไรแล้วมันจะสะเทือนใจ
อะไรเรื่องอะไรเหรอ
อ้าวเขาบอกไม่ให้ถามไปถามเขาอีก
ผมเป็นคนช่างสงสัยไง
ไม่ คือดูเขาอยากรู้ว่าไม่อยากให้ถามเรื่องอะไรที่จะสะเทือนใจเขาอยากรู้เรื่องนี้จะได้
เออ จะได้ไม่ถามไง
อ๋อจะได้ไม่ถาม
ไม่ถามเรื่องนี้
จะได้ไม่ถาม
อ๋อ
เรื่องอะไรครับ
วันแม่ฮะ
ออกกันแม่
ใช่ฮะ
อ่าพูดกับแม่ครับ
ก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีเงินใช้เยอะๆนะตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานนะแม่นะส่งมาให้ใช้มั่ง จะพยายามหางานให้ได้เลยแล้วก็จะสู้วันนี้ให้เต็มที่ฮะ
ครับแล้วจะกลับไปเลี้ยงดูแม่
ครับ ก็จะกลับไปให้แม่เลี้ยงเหมือนเดิมแล้วครับ
โอ้ย
เขาจะร้องเพลงอะไรเขาจะร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรครับเลือกเพลงอะไรครับ
ก็วันนี้ก็เลือกเสรีขอพรครับ
เสรีขอพรจำเป็นต้องใช้มากแล้วล่ะ
เพราะว่าเออ
เพราะว่าร้อยห้าคะแนนต้องการพรแล้วล่ะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เราจะเกณฑ์หลวงพ่อทั้งหมดทุกวัดทั่วประเทศมาช่วยผมแล้วทีนี้
เริ่มจากวัดไร่ขิงก่อนอ้าวเสรีขอพรพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
สบายมากครับดนตรีมากุ๊กไก่นครปฐม
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตราขอให้เมตตามหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิดขอ ให้ลุ่มหลง วอหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนา จังงัง เสรี ไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆังขอให้ลูกดังกังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพ่อแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมือง ชน วอหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี
โอ้โห โอ้โห ผมขนลุกอยู่เนี่ย
จริงเหรอฮะ
ไม่คุณเตรียมเพลงเหมือนรู้สถานการณ์เลยอ่ะ
พี่ต้องดี เออ
เหมือนรู้ว่ามันต้องการอะไรบางอย่างแล้วอ่ะ
ต้องการหลวงพ่อทุกวัดเลยฮะ
ต้องการหลวงพ่อเลยอ่ะ โอ้โหแบบ
นี่แต่ว่าเขาบอกเสรีไม่หล่อแต่จริงๆเขาร้องแล้วหล่อเลยเนี่ยผมรู้สึกเลยนะ
โอ้โหแบบ
ฟังเสียง
เป็นไงฮะคุณสุนารีฮะ
คือเก่งอ่ะ น้องเขาเจนเวทีเจนสังเวียนมาก
อืม เออ
คือวิธีการร้องนี่เป็นคือคนที่เก่งมากๆคือที่ฟังเนี่ยจะดูว่าตรงไหนจะมีผิดตรงไหน
ฮะ
แค่นั้นเองไอ้ดีเขาดีก็
หาเจอไหมหาเจอไหม
ไม่เจอ
โอ้โ
โอ้โห
ไม่เจอ
เอาละเว้ย
ห เอาเว้ยน้องกุ้ง
เอาละเว้ย
แม่คนนี้ดีใจคนนี้ดีใจแต่คนที่หนักใจคือน้องกุ้งนะเอาละเว้ย
กุ๊กไก่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสิ่ง
เพราะว่
เอาละเว้ย
ศักดิ์สิทธิ์มีจริง
า
อาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์
อาจารย์นะต่อเลยฮะ
เลิกประกวดเถอะลูกเอ้ย
อ้าวทำไมอาจารย์
อ้าว ทำไมอ่ะ
เดินหน้า ทำหน้าที่สืบฐาน เขาเรียกว่าสืบฐานดีๆของเพลงลูกทุ่งวิธีการใช้เสียงเพลงลูกทุ่ง
ฮะ
ครับ
วงการเพลงลูกทุ่งต้องการเสียงอย่างกุ๊กไก่
คือให้ไปออกอาชีพอย่างเงี้ยอาจารย์
เดินหน้าไปสู่อาชีพเลย
โอ้โห
โอ้โห
ลูกเอ้ย
เอาละเอาละ
เฮ้ยเอาละ
ปัญหามีอยู่นิดเดียว
มีมี อ้าวยังไงฮะ
อย่าทำอาชีพนักร้อง
อ้าว
ไม่ใช่ ต้องเป็นพัดหรือกุ๊กไก่ วัดไร่ขิง
อ๋อเป็นตัวตนของเขา
อย่าเป็นเสรีรุ่งสว่าง
อ่
เท่านั้น
หาตัว
า
เอง
ตนให้ได้
ต้องเป็นตัวต้องหาตัวเองให้เจอ
ฝากนิดนึงด้วยนะพัดนะ
ฮะ
หนูเก่งนะลูกหนูเก่งเก่งมากๆแต่ว่าเวลาเราร้องเพลง จะเป็นการประกวดหรือมีโอกาสได้เป็นนักร้องอาชีพแล้วก็ตาม
ครับ
อย่าอย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะครับ
อืม
อย่าเหนือชั้นจำไว้
อืม อืม
ให้ความเป็นธรรมชาติออกมาให้เยอะที่สุด
แล้วสักวันหนึ่งวงการเพลงลูกทุ่งจะชื่นใจมาก
กุ๊กไก่
ที่มีกุ๊กไก่วัดไร่ขิง
วัดไร่ขิงโอ้โห
อืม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 
ปาด
ถ้าคุณนาย
ถูก ถูกทุกข้อถูกทุกข้อ
คุณนายครับคุณนาย
ที่พูดมานี่ก็คือมองมองไปทางเดียวกันหมดเลยแต่เสียอยู่อย่างเดียว
คือ
ทำไมฮะ
กางเกงมันเล็กไป
จริงๆซื้อขากระบอกมาฮะ
ฮะ
พอใส่ปุ๊บมันกลายเป็นเดฟกระทันหันเลยพี่
ซื้อแบบหลวมมาแล้ว
โอ้เก่งเก่งเก่ง
โอเคครับพี่แอดพี่แอด
พี่แอด
ทุกคนชมมาหมดแล้วกุ๊กไก่นะครับ
ฮะ
แต่ว่าโชคร้ายนิดนึงทีมนครปฐมตามหลังตั้งหนึ่งร้อยห้าคะแนน
หนึ่งร้อยห้าคะแนน
โอ้ถ้าห่างกันสักยี่สิบคะแนนเนี่ยโอ้โหสนุกเลย
โอ้โหหนาวเลยฝั่งนู้น
นะครับเหมือนชิงดำเลยชิงดำคนสุดท้าย
ฮะ
แต่ว่าขอเป็นกำลังใจให้กุ๊กไก่นะครับไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรวันนี้ถือว่าทำได้ดีมากดีจริงๆครับ
อืม อ่าขอบคุณครับน้องเกรซน้องเกรซเป็นไงเสียงพี่ก็พอไหมคะ
ดีมาก น้องเกสค่ะ
โอ้เพราะมากค่ะฟังตอนแรกตกใจไม่คิดว่าจะร้องเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ร้องมานี่แบบโอ้โหฉีกภาพกระจายเลยร้องดีมากนะคะจริงๆใช่ขนลุกเลยอ่ะ
ค่ะ อืม อืม หน้าตาล่ะหน้าตาหล่อไหมหน้าตาใช้ได้ไหมอย่างนี้
ใช้ได้เลย
ใช้ได้นะอืมเขาบอกเขาชอบน้องเกรซมากเลย
ใช่ โอเคล่ะ
ยืนยืนข้างๆคุณกิ๊กแล้ว
ทำไมฮะ
เหมือนฝาแฝดเลย
อุ้ย
อ่ะดูเลยอ่ะดูเลยอ่ะดู ดู อ้าว
เอาละป๋า ป๋าโดนแย่งงานแล้วล่ะ
เอ็กกุ๊กไก่กับกุ๊กกิ๊ก
โอเคนะโอเคนะ
โอเคน้องพัดทำได้ดีมากแล้วนะฮะ
อ้าวโอเค ใช่ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรายังไม่ได้ดูคะแนนนะครับ
อ่าน้องกุ้งน้องกุ้ง
มาดูว่าน้องกุ้งพิจิตร
อ่า
จะสู้กุ๊กไก่อยู่ไหมจะทนหลวงพ่อต่างๆที่มาได้ไหมอ้าวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับคนสุดท้ายของพิจิตรครับ
เดี๋ยวก่อน